รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องจนถึงอายุ100 ปี
สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันนี่คือเก่านะครับกับเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับผมมื้อนี้พากินขนมจีนน้ำยาน้ำเงี้ยวนะครับก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเพราะว่าย้านผิดสูตรนะครับก็เลยบ่กล้าเอาลงให้เบิ่งมื้อนี้สิกินกับกระบองเพชรครับผมกินกับต้นกระใบ ยอดกระบองเพชรครับเพราะว่าเราได้สั่งมาแล้วเราก็ต้องกินให้มันเบิดครับผมนี่เลยก่อนอื่นฝากแหน่ก็แล้วกันขนมจีนศรีสยามขนาด200กรัมนะครับผมขายเองพี่น้องฝากอุดหนุนในเด้อเบิ่งเส้นเหนียวนุ่มแซ่บนะครับขนาด200กรัมบอกเลยว่า บ่มีผู้ใดขายแล้วก็ถูกปานนี้ถูกกว่านี้นะครับ35บาท200กรัมนะครับผมปกติขาย45ครับนี่น้ำยาครับใส่ลงไปพี่น้อง โอ้ ขออนุญาตนะครับขออนุญาต แซ่บๆขออนุญาตเฮ็ดลงสิเลยครับ ผักเฮาก็มีผักขานำเด้ครับมื้อนี้ผักขานั่นหรือว่า ผักชะอมนั่นเองครับ เอ้ย พู้นน่ะครับ เอ้ยจานบักใหญ่แต่แซ่บ แซ่บแน่นอนครับพี่น้องเอ้าขนมเส้นให้เบิ่งนี่ครับ200กรัมครับผม ผู้ใดสนใจก็ติดต่อที่ผมได้ มาพี่น้องมาที่นี่ครับ เอ้ย เส้นอันนี้ผมเอาแค่ครึ่งเดียวเด้นี่ครับบางคนว่าครึ่งหนึ่งนี่กินได้ตั้ง2เทื่อว่าซั่นว่าสำหรับผมนี่กินหลายเนาะพี่น้องเนาะมันก็เลย นี่แน่ก็เลยเฮ็ดครึ่งหนึ่ง <laughs> สำหรับผู้อื่นก็สิกินได้หลายคักล่ะครับ แซ่บครับ มาบัดนี้มา พี่น้อง ผักซี่ ตุ้ยเอาครับ ดอกงิ้วก็มีเด้นี่ครับนี่ เข้ากันอยู่ ผักขาครับ ผักขาได้ซื้อเอาพี่น้อง ของเจ้าของมันยังบ่ปลงเทื่อ ต้นอยู่นี่แหละกองเฟียง ทับอยู่นี่แหละครับ มัดกำละ5บาทได้ซื้อเอานำบ้านเฮาก็บ่ขายก็บ่ถือว่าขายแพงคักปานใดดอกครับกำละ5บาทก็พอซื้ออยู่ จิ้มพริกเกลือเข้าสุดครับ น้ำยานี่เหลือหลายครับพี่น้อง <laughs> สิได้ใส่ตู้เย็นไว้กินรอบหน้าอีกนะครับ เอาใจเด็กเส้นครับมื้อนี้ เด็กเส้นมาเอง ไผมักกินเส้น มาร่วมตัวอยู่ทางนี้ครับ กินไปนำกัน เบิ่งกันไป ก็ขอบคุณพี่น้องที่ สั่งขนมจีนแล้วก็ปลาร้า ไปซิมนะครับ หลายๆคนก็สั่งโอ้ หลายรอบแล้วครับ มันออกเปรี้ยวๆนำแต่เนี่ย <laughs> กินแทนข้าวครับมื้อนี้ ได้สิดีเซ็ตตา ขออภัยหลายๆครับ เมนูนี้ แคลอรี่สิบ่500กว่าพู้นบ่พี่น้อง แล้วเบิ่งออกกำลังกาย แล่นเทื่อละ5 4 3 4 กิโลหนึ่ง ใส่เนื้อไก่พร้อมใส่ปีกไก่พร้อม มื้อนั้นที่กินกับบองเพชรน่ะ ที่บ่ได้กินหลายน่ะ เทิงฟ้าวครับ ฟ้าวพาน้องไปหาหมอ เจ็บตาอีกแล้ว ก็เลย ฟ้าว กิน แซ่บพี่น้องแซ่บ เฮ็ดน้อยๆหนึ่งแต่ว่าเราใส่เลือด ใส่ไก่ <laughs> เข้าไปครับ มันก็เลยได้น้ำบักหลายหนึ่ง คันบ่มีผู้กินนำก็ผมก็ได้กินหลายเทื่ออยู่แล้วครับ ผมซื้อน้ำพริกมันมานะครับ พริกน้ำเงี้ยวมา ยำพี่ตบเจ้าของแล้วพี่น้องเอ้ย แซ่บหลายเพิ่นว่า คันกินแซ่บหลายมันสิยำพี่ตบเจ้าของ แล้วก็สิซูนมาทีนี้ อีหลี เป็นคือเพิ่นว่านะครับ กำลังกินแซ่บๆอยู่มาหยำพี่ตบมันก็เจ็บมันก็สูนเท่าละคน สุดยอดพี่น้องเอ้ย ทั้งแซ่บ ทั้งอิ่มครับ ให้สองโปรเลยครับผม เด็ดมาก อร่อยมาก ขอบคุณพี่น้อง หลายๆที่ให้การติดตาม ช่องยูทูบกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานนะครับ จั่งใดกะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อพี่น้องเด้อ คอมเมนต์ใดบ่ได้ตอบ กะขออภัยไว้ ณ ที่นี้นะครับ ผิดพลาดประการใดนะครับพี่น้อง จั่งใดกะฮักสู่ผู้สู่คนคือเก่าครับผม อ่านทุกคอมเมนต์แน่นอน นะครับพี่น้อง เอ้า คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ พ้อกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ